สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ เราลุยกันในโหมดของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะในซัมเมอร์ 2025 นี้นะฮะเพราะว่าซีซั่นปกติเนี่ยจบไปแล้ว นะครับเรามาจับกระแสการโยกย้ายถ่ายเทนะครับทั้งขาเข้าและขาออกกันนะฮะโดยที่คลิปนี้จะเป็นมุมมองของสื่ออังกฤษนะครับที่มองไปยัง Big Six มองไปยังทีมใหญ่ ซึ่งทีมใหญ่ก็เหมารวมแมนยูด้วยนะ รวมไปถึงสเปอร์ด้วย แม้ว่าจะไม่ได้ติด top 5 แต่ก็ยังเป็นทีมใหญ่ในสายตาของสื่ออังกฤษอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าสื่ออังกฤษเขามอง ทีมเหล่านี้ว่ายังไง เดินหน้าในตลาดซื้อขายรอบนี้แบบไหนนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ ekachannel ครับ เพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มที่ทีมแรกครับ ทีมแชมป์คอนเฟอเรนซ์กับเชลซีไปลุยที่เชลซีก่อนครับซึ่งอังกฤษบอกว่านี่คือซัมเมอร์ที่ยุ่งเหยิง วุ่นวายโอลหม่านของเชลซีนะครับทั้งขาเข้าและขาออกกันเลยทีเดียว ขาออกเนี่ยว่ากันว่าเชลซีนะครับของเอนโซมาเรสกานะครับหลังจากที่ได้ทดสอบทีมของตัวเองแล้วนะครับในปีแรกของมาเรสกาเนี่ยชัดแล้วว่า มาเรสกาจะปล่อย เกิน 10 คนครับในตลาดรอบนี้แล้วแต่ละคนแต่ละชื่อ บอกเลยว่าตัวดังๆทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงปล่อยเวสลีย์โฟฟาน่าปล่อยด้วยนะครับคริสตอฟเอ็นคุนคูตัวรุกก็ปล่อยเช่นเดียวกับเจาเฟลิกซ์ก็ปล่อย มีโนนี่มาดูเอเก้ปีกตัวจี๊ดก็ปล่อยเช่นกัน มีเบนชีเวลนะครับแนวรับเช่นเดียวกับทางอาร์เซลดิซาซี่ ก็จะปล่อยนะครับพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอ กองกลางอย่างคีแนนดิวส์บิริฮอลรวมถึงคานี่ชูบูเมกาก็ปล่อยถ้าได้ราคาที่พึงพอใจเห็นไหมรวมๆกันแล้วเนี่ยเชลซีปล่อยถึง 14 คนด้วยกัน ในขณะเดียวกันครับขาเข้าต้องจับตานะครับว่าเชลซีเนี่ยจะได้ตัวเด่นๆ ตัวดังๆเพิ่มเติมหรือไม่ หลังจากที่ปิดจ็อบเรื่องของเลียมดีแลบแล้วนะครับฉีกสัญญาอิปสวิช30 ล้านปอนด์นะครับมอบสัญญาอยู่ที่ 6 ปีด้วยกันกองหน้าตัวเป้าเนี่ย ได้แค่ตำแหน่งเดียวไม่พอนะครับ ยังจะไปเอานักเตะ ปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวาด้วย ซึ่งตอนนี้มีชื่อของอเลคานโดกานาโชนะครับ ปีกของแมนยูรวมถึงนิโก้วิลเลียมส์นะฮะปีกจากฝั่งของสเปน เพราะว่าตำแหน่งนี้ยังไงก็ต้องเสริมนะครับ มีประเด็นของมิคาโลมูดริกที่เล่นไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ รวมไปถึงสถานการณ์ของเจดอนซานโชเองก็ยัง 50-50 ครับ ไม่รู้ว่าจะยังไง คือเชลซีต้องการจะซื้ออยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชมันสูงเกินไป มันต้องลดลงมาหน่อย คือถ้าเชลซีประเมินแล้วว่าเพดานค่าเหนื่อยมันจะพุ่งสูงขึ้น โอเค พวกเขาจะไม่ซื้อเจดอนซานโชยอมเสียค่าปรับให้กับทางแมนยูอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาตัวใหม่เป็นอะไรอย่างกานาโชหรือดิโก้วิลเลียมส์ครับจับตาตรงนี้ด้วย รวมถึงทางเซนเตอร์แบ็ก ที่เชลซีต้องการจะได้นะครับ ตอนนี้มีชื่อของเจอราร์ดเบนส์เวตด้วยนะครับ โอ้โห จะเอาเพชรเม็ดงามของทางเอเวอร์ตันดูแล้วก็น่าจะต้องจ่ายแพงหน่อยนะฮะ 70-80 ล้านปอนด์ครับ เอาไหมล่ะนะครับสำหรับเจอราร์ดเบนส์เวตของทางฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงิน นั่นคือเรื่องราวของเชลซีบอกเลยว่า สับสนโอลหม่านวุ่นวายแน่นอนทั้งขาเข้าและขาออก แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นซัมเมอร์ที่ สำคัญมากของทางเชลซีเลยครับ เพราะว่าจะเป็นการต่อยอดให้พวกเขาเนี่ย ได้ไปต่อในระดับที่สูงขึ้น กับการเป็นแชมป์ สักรายการใดรายการหนึ่ง กับการเป็นขาประจำของแชมเปี้ยนส์ลีกและแน่นอนครับ ขยับช่องว่าง ให้มันใกล้กับทางด้านของหงส์เรือรวมถึงปืนในเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับ ทีนี้เราไปดูทีมที่ 2 ครับสเปอร์ สเปอร์สื่อมองว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสในเรื่องของขาเข้าขาออก ไปจับประเด็นของกุนซือก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ว่ากันว่า ชะตาชีวิตของแอนส์พอตเตอร์โกกลูไม่รอดนะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะฮะปาแอนส์ต้องแยกทางกับทีม คือทางเดนิเอลเลวี่เนี่ยโอเค ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับทางปาแอนส์และ คือในเรื่องของการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและทำให้สเปอร์เนี่ยได้ไปต่อนะครับในการเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณ thank you so much นะฮะ แต่ว่าในแง่ของการทำทีม ยังไม่ได้เข้าตาทางดานิเอลเลวีนะครับ แล้วก็เหล่า MD มีการอยากจะเปลี่ยน ซึ่งแน่นอนครับ ขาออกเนี่ยบอกเลยว่า มันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากมากกว่าที่จะอยู่ต่อ แล้วตอนนี้สเปอร์ยังต้องเลือกว่าจะไป จีบใครจะไปดึงใครเข้ามาคุมทีม มีชื่ออยู่ 3 คนครับที่เป็นหลักๆเลย แล้วก็อยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ เพราะว่าเลวี่เนี่ยไม่ได้ต้องการให้แบบกุนซือที่เข้ามาใหม่ต้องมีการปรับตัว คือมันต้องใช้งานได้เลย มีชื่อของมาโกซินวากุนซือคนเก่งของ ฟูแล่ม นะครับมีชื่อของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ กุนซือคนปัจจุบันของพาเลสนะครับทีมแชมป์ฟุตบอล FA คัพมีชื่อของ โทมัสแฟรงค์นายใหญ่คนสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3ทีมนี้นะฮะ จากฟูลแลมจากพาเลส และจากเบรนท์ฟอร์ดเป็น 3 ทีมในลอนดอนนะครับ กลาสเนอร์มาโกซินวา แล้วก็โทมัสแฟรงค์ แฟนบอลสเปอร์เอาใครครับ แต่เท่าที่ผมดูนะ บอกเลยว่ามันยังไม่โดนใจครับ เพราะว่า football ของสเปอร์เนี่ยหลักๆเลย มันต้องเล่นเกมรุกเต็มตัว เล่นบอลสนุก แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีเป้าหมายมีผลลัพธ์ที่ดี แต่3คนนี้กับ 3 ทีม ยังรุกไม่ได้มันเท่าสเปอร์เลยนะครับ ทีมที่ดูดีกว่าสเปอร์มันก็คือทีมใหญ่ ซึ่ง ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ที่สเปอร์จะไปดึงตัว เป๊ปไปดึงตัวกุนซืออาร์เนอร์ไปดึงตัวมิเคลอาร์เตต้าถูกต้องไหมครับ ดังนั้นต้องเลือกใหม่ อาจจะเป็นกุนซือต่างแดนนะก็ได้นะครับซูเปอร์อินซากี้ไหมนะครับที่อกหักจากทางอินเตอร์มิลานอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่โฟกัสไปที่ตัวกุนซือก่อน เพราะว่าตัวกุนซือจะเป็นตัวบ่งบอกว่า นักเตะหน้าใหม่เนี่ยที่ต้องเข้ามาเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับ ทีนี้ไปดูทีมที่ 3 ครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ปีศาจแดงเนี่ยได้แล้วนะครับคือมานุสคุนย่านะครับ เดี๋ยวสักพักคุณป้าก็จะมาบ้าบอไม่ใช่มานุสคุนย่าได้มาจากวูฟนะครับฉีกสัญญาแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ ตำแหน่งต่อไปของปีศาจแดงนะครับโฟกัสไปเลยฮะที่กองหน้าตัวเป้า หน้าเป้ามาใหม่แน่ครับ ไม่ใช่รัสมุสฮอยลุนไม่ใช่โจชัวเซิร์กเซ่แน่สำหรับซีซั่นหน้าเป็นแค่สำรองหรือโดนปล่อย หน้าเป้าเนี่ยให้จับตา 2 คนครับ ที่ดับเบิลวิกเตอร์คนแรกครับวิกเตอร์โฮซิเมนของทางฝั่งนาโปลีและคนที่ 2 ครับวิกเตอร์เยอเคเรสนะครับกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอน2คนนี้ครับเป็น 2 คนที่ปีศาจแดงพยายามที่จะมาให้ได้ แม้ว่า ทางโฮซิเมนเนี่ยจะถูกจับตาและก็ตามจีบจากฝั่งของซาอุแต่ก็ต้องถามทางโฮซิเมนด้วยว่าอยากจะไปไหมรวมไปถึงทางแมนยูอาจจะใช้ ปีกอเลฮันโดกานาโชที่นาโปลีต้องการจะได้เป็นการล่อ นะฮะให้นาโปลีเนี่ยมาทำธุรกิจด้วย รวมถึงทางเยอเคเรสเนี่ย แน่นอนครับเขามีความสัมพันธ์อันดีกับโรเบนอาโมริมนะครับสองคนนี้ แฟนผีจะเลือกใครแต่บอกเลยนะครับว่าใครก็ได้ยังไงก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นเยอเคเรสจะเป็นโฮซิเมนดีกว่ารัสมุสฮอยลุนแล้วก็โจชัวเซ็กซี่อย่างแน่นอนนะครับอีกคนนึงครับที่น่าจะต้องเอามาให้ได้คือไบรอันเอ็มบิโอโมครับนักเตะตัวเก่งของทางเบรนท์ฟอร์ดครับบอกเลยว่าถ้าได้เอ็มบิโอโมเข้ามาประสานงานร่วมกับทางคุนย่าและไม่ได้ขายบรูโน่แฟร์นันด์สนะมันเป็นภาพที่ดูดีด้วยนะครับสำหรับตำแหน่งตัวรุกของทีมนะครับแต่ที่ ไม่ซื้อไม่ได้นะครับวิงแบ็กเก่งๆสักคนหนึ่งสื่ออังกฤษบอกว่ายังต้องซื้อครับสำหรับวิงแบ็กที่ขึ้นลงได้ตลอดเวลาและเป็นวิงแบ็กที่สามารถเติมในเรื่องของเกมแดนกลางแบบเป็นคนพิเศษที่มาช่วยเกมแดนกลางได้แต่ที่แน่ๆครับ ถ้าไม่ซื้อตำแหน่งนี้บอกเลยว่าเตรียมพังพินาศครับนั่นคือผู้รักษาประตู โอนาน่าไม่มีทางเก่งกว่านี้ครับและจะก่อความผิดพลาดซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมด้วยสำหรับซีซั่นถัดไปดังนั้นตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องซื้อมือหนึ่งคนใหม่ นี่เป็น 3-4 จุดที่ปีศาจแดงต้องดีลให้จบครับ แต่ต้องเป็นการดีลให้ชาญฉลาดซื้อมาแล้วต้องใช้งานได้ทันทีนะครับแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของเม็ดเงินที่จับจ่ายไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าเม็ดเงินของปีศาจแดงเนี่ยไม่สามารถใช้ได้แบบฟุ่มเฟือยได้เพราะว่าไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับดังนั้นกับ การบริหารงานของรูเบน อโมริมแล้วก็ทีมงานของทางฝั่งปีศาจแดงให้ดีๆแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องได้ 3-4 จุดนี้นะครับเพื่อให้ปีศาจแดงยกระดับตัวเองให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้เราไปดูทีมที่ 4 ทีมที่ 4 คืออาร์เซนอลครับอาร์เซนอลแน่นอนครับคือมันเป็นซัมเมอร์ที่โคตรมีความหมายเลยและสำคัญด้วยสำหรับปืนใหญ่เพราะว่าเป็นพระรองมา3ซีซั่นติดถูกต้องไหมครับซีซั่นที่ 4 ปีนี้บอกเลยว่าถ้ามิเคลอาร์เตต้าไม่สามารถพาทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้บอกเลยว่าคุณจะต้องพิจารณาตัวเองแล้ว มันไม่ได้แล้วนะครับอาร์เซนอลต้องถึงเวลาเป็นแชมป์ได้สักทีหนึ่งครับซีซั่นนี้แน่นอน สิ่งที่อาร์เซนอลต้องเติมนะครับโอเคเกมแดนกลางกับคุณเติมไปแล้วนั่นคือมาตินซูบิเมนดี้ มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับจะเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับดิเกนไรซ์แล้วก็ทางมาตินโอเดกาดถือว่าเป็นภาพที่ดีมากนะครับ แต่สิ่งที่ขาดอย่างที่ทุกคนทราบดีคือกองหน้าตัวเป้ากองหน้าตัวเป้าก็ต้องได้เช่นกันนะครับตอนนี้มี2ชื่อนั่นคือวิกเตอร์เยเคเรสที่จะแข่งกับทางปีศาจแดงรวมถึงทางเบนจามินเซสโกนะครับซึ่งหนึ่งใน2คนนี้ยังไงก็แล้วแต่ อาร์เซนอลต้องได้ นะครับจะเป็นเซสโก้ก็ได้นะครับคือเหมาะเจาะเลยเป็นกองหน้าหมายเลข9ตัวฉกาจจะเป็นเยเคเรสก็ได้นะครับนี่คือเร็วว่องไวแล้วก็จมูกไวด้วยแต่จุดหนึ่งที่อยากจะให้อาร์เซนอลซื้อนะครับสำหรับมุมมองของสื่อคือปีกฝั่งซ้ายเนี่ย ในเวลาที่ กราเบียลมาติเนลลี่ไม่อยู่หรือว่าฟอร์มตกขาดมาตรฐานยังไงก็ต้องมีตัวแทนยังไงต้องมีตัวเสริมซึ่งตอนนี้ให้จับตานิโก้วิลเลียมส์นะครับทางฝั่งสเปนแล้วก็ เลรอยซาเน่ที่จะย้ายออกจากเสือใต้ คือถ้าได้ทั้งซูบิเมนดี้ เซสโกหรือจะเป็นเยเคเรส และได้เลรอยซาเน่เข้ามานะครับอีกตำแหน่งหนึ่งที่อยากจะให้ซื้อก็คือ backup ชั้นดีของดาวิดรายานะครับและถ้าเงินเหลือสมมุติว่าขายตัวเก่าออกไปได้ก็ซื้อฟูลแบ็กตัวเก่งๆสักคนหนึ่ง แค่นั้นเองครับแต่มันเป็นอย่างนี้ฮะ เป้าหมายหลักเลยนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางได้ไปแล้วใช่ไหมซูบิเมนดี้กองหน้าคนหนึ่งต้องได้ แล้วก็ backup ชั้นดีของดาวิดรายา3คนนี้ 3ตำแหน่งนี้ ถ้าอาร์เซนอลทำได้บอกเลยว่าสามารถลุยต่อได้ทันทีนะครับนี่คือมุมมองของสื่ออังกฤษนะฮะทีนี้เราไปดูทีมที่ 5 ครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของป่าเป๊ปนะครับนี่คือซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนแปลงของ mancity อย่างแท้จริงครับมีการฉีดอะไรใหม่ๆเข้ามาตั้งแต่ในช่วงตลาดหน้าหนาวและทุกคนคงได้เห็นนะครับใช้เงินไปประมาณ200ล้านปอนด์นะครับกับ4นักเตะ ซึ่งก็เห็นผลแล้วนะครับว่ามันดีขึ้นจริงๆทั้งกองกลางแล้วก็กองหน้าอย่างโอมามามุชนะครับส่วนซัมเมอร์นี้จะมีการเปลี่ยนถ่ายหลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกองกลางก็จะเป็นทิจานี่ไรสเดอร์นะครับจากเอซีมิลานไม่น่าพลาดนะครับสำหรับเคสนี้เพราะว่ามิลานก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเป็นเงินก้อนโต และยังมีรายานเชอร์กี้นะครับดาวเตะชาวฝรั่งเศสก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเช่นกันนะครับตัวรุกเนี่ยจะมีการเสริมแน่ๆอาจจะมองไปที่มอร์แกนกิฟไวส์ก็ได้นะครับรวมถึงดานิโอโมถ้ามันเป็นไปได้แต่จะมีมิดฟิลด์ตัวรุกหน้าใหม่เข้ามาอย่างน้อยๆ2คนหรือ3และรวมไปถึงฟูลแบ็กด้านซ้ายครับที่ทางเป๊ปเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับมีชื่อของรายานอาตินูรินะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางวูฟ ซึ่งตัวนี้นะฮะเป๊ปเนี่ยชื่นชอบมากนะครับตามผลงานตามฟอร์มมาถึง4ซีซั่นแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะลุยเต็มที่แหละสำหรับแบ็กซ้ายวัย 23 ปีที่ขึ้นลงได้แบบตลอดเวลาเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเปิดบอลได้อย่างแม่นยำและก็ครอสบอลได้ด้วยรวมไปถึงบุกขึ้นไปแล้วก็ยิงประตูได้นะครับและยังมีในเรื่องของนายประตูเห็นว่าเป๊ปเนี่ยต้องการความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะไปดึงตัวเดียโก้คอสตานะครับนายประตูชาวโปรตุเกสเข้ามาทำหน้าที่แทนเอเดซอนที่ตอนนี้ถูกทีมยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุตามจีบไม่เว้นวันเลยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่ามันน่าสนใจนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ยุคใหม่ของเรือใบสีฟ้าอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนทีมสุดท้ายครับนั่นคือลิเวอร์พูลนะฮะแน่นอนตอนนี้ สื่อบอกว่าลิเวอร์พูลจะโฟกัสไปที่ เรื่องของฟลอเรียนเวียสครับ ตัวรุกทีมชาติเยอรมันของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ที่ล่าสุดก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้เลเวอร์คูเซ่นมีการปฏิเสธนะครับข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลเนี่ย135ล้านยูโร ปัดตกโต๊ะเจรจาไปครับบอกว่ามันไม่ถึง ทีมห้างยายังยืนกรานครับว่า เคสของฟลอเรียนเวียสเนี่ยจะต้องเป็นกองกลาง ที่มีค่าตัวสูงที่สุดครับอยู่ที่150ล้านยูโร ซึ่งตอนนี้ในตัวของเวียส ผ่อนคลายแล้วคือเขาประกาศชัดแล้วว่า สถานีต่อไปถ้าเขาต้องย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นต้องเป็นลิเวอร์พูล ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะไปดีลกับเลเวอร์คูเซ่นได้หรือไม่ นี่คือประเด็นสำคัญบางคนบอกว่าทำไมช้าจังอ้าว เงินจำนวน150ล้านยูโร มันเป็นมูลค่าที่สูงมากนะครับ มันจะมาคุยทีเดียวจบไม่ได้มันต้องดู ขั้นตอนการจ่ายเงินนะครับ รวมถึงตัวเลขว่ามันถึง 150 ล้านยูโรหรือไม่ ตามที่เลเวอร์คูเซ่นต้องการหรือเปล่า การจ่ายเงินของลิเวอร์พูลเป็นแบบไหน เงินสดเท่าไหร่ และมีพ่วงนักเตะไหม เห็นว่าจะเป็น ฮาวิเอเลียตกองกลางวัยห้าวรวมถึงอาจจะเป็นจาเรลคอนซาอยู่ที่ว่าเลเวอร์คูเซ่นมองว่าเอเลียตหรือคอนซา จะตอบโจทย์ในแผนการสร้างทีมของเอริกเทนฮากยังไงอะไรแบบนี้ครับคือมันต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่ในภาพรวมเนี่ยมันคือทิศทางบวกยังไงก็แล้วแต่ครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเอาแน่สำหรับตำแหน่งของเฟรนเวียสนะครับแล้วเดี๋ยวตามติดในเรื่องของมิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีตำแหน่งซ้ายน่าจะได้ครับสำหรับเคอร์เคสสื่อมองว่าอย่างนั้นก็เป็นยุคใหม่สำหรับฟูลแบ็กนะครับสิ้นยุคทองของเทรนต์แล้วก็โรโบเป็นคลิปที่ผมเคยทำไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นมิลอสเคอร์เคสอยู่ด้านซ้ายขวาเป็นเชมิฟิมปงนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูว่าลิเวอร์พูลเลือกใครนะครับนูนเยสเนี่ยไม่อยู่แน่ๆขณะเดียวกันอาจต้องหาปีกตัวใหม่ไหมนะครับเพราะว่าลูดิอัสอาจจะไม่อยู่กับทีมนะครับอาจจะเป็นนิโก้วิลเลียมส์ก็ได้ใครจะไปรู้แต่มันจะมีอยู่ประมาณ 4 จุดหลักๆนะครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสริมต้องเพิ่มนะครับแบ็คขวาเสริมแล้วซ้ายต้องมากองกลางตัวรุกกองหน้าตัวเป้า ส่วนอื่นค่อยว่ากันเป็น big bonus ของเดอะค็อปทุกคนแต่จะเป็นซัมเมอร์ที่แฟนหงส์ได้ระทึก กันในเรื่องของตลาดขาเข้าเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยครับเป็นการเจาะมุมมองสื่อสำหรับบรรดา Big Six ในตลาดรอบนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ